ถ้านั่งบ่นาน
กล่อง
เส้นทางระหว่าง
มือนึงจากนี้ 3 ทุ่ม
อำเภอคลองหาด
เอาแม่หน้าพ่อน่ะ
ไปอำเภอสอยดาวใต้ครับ
โอ้มีหอดเข่า
สองข้างทางจะเป็นไร่ข้าวโพดนะครับ
ยายปิวมีหอดหู ฮัลโหลได้
ข้างๆก็จะเป็น
อันนี้
อันนี้ เขาตะเงาะนะครับเขาตะเงาะศูนย์อพยพเขาตะเงาะครับของพระ รัชกาลที่9นะ ของพระราชินีครับศูนย์
ยายปิวนั่นคืออย่างตั้งว่าอันเดียว
อพยพ นะ ยังว่า เขาพลสีเนาะตาเงาะเป็นเงาะเขาตะเงาะตาเงาะ นะ
ดาว
ไร่อ้อยไร่ข้าวโพดครับ
ยายปิวนั่นเป็นดังแล้วนะ
ทาง เขาตะเงาะ
ไม่เชียงใหม่เป็นอย่างคือไปเป็น
คลองเขาตะเงาะแล้วก็จะเข้า
ไปไร
จาก
ตรงไปเขาสอยดาวใต้
อืมหลวงพ่อเอื้อน
อ๋อวันนี้พี่ปิดค่ะลูก จ้าจ้าจ้าพรุ่งนี้ด้วยนะพรุ่งนี้พี่ก็หยุดค่ะ
อำเภอสอยดาวคลองใหญ่พัฒนา ครับบรรยากาศประมาณนี้
ค่ะ
จ้า เขาได้คุยเหรอ
มันบ่แม่นอันนี้มันดี
หน่วยฝึกและพัฒนาอาชีพ
อยู่ในเฟซอยู่ในเฟซ
เขาได้คุย
มันเอาหน้าคนอื่น
นี่ครับ นี่ศูนย์
มันบ่แม่นหน้ามันนั่นมันเอาหน้ารอๆใส่
เด็กเล็ก ศูนย์
อ๋อมันเอา
อีตีน้อยอะมันลูกคัก
พัฒนาอาชีพพระราชิ
แบบ
อันเราเล่นน้ำฝรั่ง
นี ครับ
น้ำเองค่ะ
หรือศูนย์อพยพของพระราชินี
มันเป็นแต่สังพอมันมีฝรั่งฝรั่งมัน
ของกัมพูชาสมัย
คัน
สงครามนะครับ
ได้ผัวฝรั่งอะ
นี่บรรยากาศทาง
ให้ผู้ที่เพิ่น อยู่กับฝรั่งเพิ่นได้ผัวฝรั่งเพิ่นสิหาให้หมู่
ศูนย์พัฒนาอาหารสัตว์สระแก้ว
ของพ่อใหญ่ อีจิน้อย จังบ่ผัวเนาะ
อุปถัมภ์
ก็อยู่น้ำฝรั่งนี่
เขาตาเงาะนะครับ ฝั่งโน้นเป็นเขมร
นั่นล่ะอยู่ผัวยายหอมจังสิเราสิมีหมู่ดีๆหาให้
ทาง คลองหาดไปเขาสอยดาวใต้ครับพิกัด
เขาไปหาเองบ่ได้ซุ่มสี่ซุ่มห้ามันฝรั่ง
แมนแมน
อันนี้ก็มีฝรั่งขี่แจ๊กฝรั่ง
ขีดตัวติ
ซาดิสนี่แหม่
ว่าแม่นฝรั่งขีดตัว
ฝรั่งขี่ตัว
ตัวให้เขาโอนเงินไปให้ติ
มันรอเขาโอนเงินไปมันเด้อ ว่ามันมีเงินหลายล้านแต่ว่ามันเสียภาษีหลาย
ต้องเอาเงินไปเสีย
เขากราบว่าไงสวย
อืม เขาก็โอนไปมันนะเดี๋ยวเขาก็รู้
ป่าข้าวโพดป่าอ้อยนะครับ
เจ้าก็เบิ่งฝรั่งอยู่พัทยาฝรั่งรวยรอสิตาย